สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดผึ้งหวานกันค่ะ เห็ดผึ้งหวานเดนมาร์กนะคะ ก่อนไปเก็บค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ ฝากติดตามทำคลิปต่อไปค่ะ ไปค่ะ ไปดูกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา เก็บใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีเดียว นี่แต่เห็ดข้าวจี่เต็มเพียบเลยค่ะ ไปค่ะเสาะต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยใต้มอสได้สวยมากค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้องมองดีๆอะค่ะ ไม่งั้นไม่เห็น นี่ค่ะเพื่อนๆกำลังเต็มนี่ดอก นะคะตัดขากัน จะเต็มตะกร้าหรือเปล่าคะนี่ คนเต็มป่าเลย ขาเหลืองด้วยค่ะ เพิ่งได้สามสี่ดอกค่ะ คนเต็มป่าไปหมด นี่ค่ะ นี่ดอกบานค่ะ ก็ยังดีอยู่แมงบ่กินค่ะ นี่ค่ะเพิ่งได้เท่านั้นเลยค่ะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้วันนี้ค่ะ <laughs> ไปค่ะส่องต่อ นี่ค่ะ โอ้ยน่ากล้าทับนี่ดอกนึงค่ะ <laughs> มองไม่เห็น ดอกเดียวน้อยๆ รอหูรอตาเขาอยู่นี่ค่ะ นี่ นี่ดอกนึงค่ะ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เพราะว่า เขาเก็บกันไปหมดแล้ว เมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเบลอเลย ไม่ได้ไปอีกป่านึงเลยค่ะ จักพี่สาวนาไปทางใดวันนี้ มากับพี่สาวอีกคนนึง หืมเจ๋วเลย นี่ค่ะ ดอกไม่ค่อยโตเหมือนคราวที่แล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดอกเบ้อเร่อเลยนี่ค่ะ เอาพี่สาวหนูเก็บค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ
มันแน่น
แน่นตึก ดีหรือเปล่าเนี่ย ดีหรือเปล่าลองลองซอดดิ
ดีอยู่
บางทีดอกมันก็ใหญ่บ่ได้ไม่ค่อยดี เออดีค่ะดีค่ะ ไหน
หนา
ไหน เนี่ยค่ะ
ขา
มันจะเป็นอย่างนี้อะค่ะเพื่อนๆ
ขามัน
ถ้ามันเป็นนี่อะค่ะ
นี้ แต่ดอกมันงามงาม
แต่ดอกก็ยังดีอยู่ค่ะ
แน่น
Ja, vil du sammen med hjem?
เยอะ
Vil du have nogen?
Jamen, jeg har ingen pose.
Ja, du tager bare den en to tre til din lomme der. Fint nok.
Jamen, den er også fyldt op, min lomme. <laughs> Ej, hvor er de flotte.
ชาตินอดูแคนเอง
Bare jeg får, nej, bare jeg tager bare to.
Ja, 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 du, du,
Det er fint.
ja, du tager bare.
Ej, hvor flot. Det er godt.
Ja.
Er I sådan rigtig gode til at finde? Har I været,
Jeg lige være kom ind her, så.
har I været over i øh, den anden skov derovre?
Ah, nej, jo, nej, vi har ikke.
Nej, vi har
Hvis man følger vejen, kommer man ud til landevejen.
Ja,
Over på den anden side,
på den anden side, det er åbenbart
der er også, der er også en skov.
jernbanen også derovre.
Og der snakkede jeg med en dame her øh, i sidste uge.
Ja. Ja.
Hun havde været over at finde Karljohan, og hun havde to tasker fyldt.
<laughs>
To tasker fyldt.
Ja.
Ja.
Okay.
Så der er mange derovre.
Ja. Det var min point.
Men det må I prøve en dag at gå derover.
<laughs> Ja.
Men tak for det. Nej, hvor vil jeg nyde det her.
Ja,
Og vi har ikke så meget tid, og kun weekend vi
velkommen.
Nej.
kommer så.
Nej.
Ej, ej, ej.
Jeg skal køre ned. Det var dejligt. Tak for det.
Ja, hej hej.
Hej, hej.
เฮ้ยหลับตาในดอกแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ อืม ลอดหูลอดตาเขาค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดขาค่ะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ทางเดินนะคะ <laughs> ไม่รู้มันรอดมาได้ไงค่ะนี่ค่ะ นี่โอ้ยใคร ดูความสดของมันนะคะ เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ มันแตก <laughs> สวยมากอะมาค่ะให้พี่สาวตัดค่ะ
แหละปีหน้าก็ขึ้นอีก
เออ ถ้าเราตัดตรงไหนมันก็จะขึ้นตรงนั้นนะคะเพื่อนๆ
ติดกันไว้ซะ
นี่ค่ะนามากับพี่สาวนะคะพี่สาวก็ได้เยอะนะคะนี่ จะเต็มแล้วค่ะ สวยๆทั้งนั้นไปค่ะต่อ เพื่อนๆคะมีใครเห็นบ้างคะโน่นค่ะ
แดดส่อง
<laughs> แดดมันส่องค่ะเดี๋ยวนาเข้าไปเก็บนะคะเดี๋ยวจะเห็นป่ะนี่ค่ะจะซูมให้ดูค่ะนี่ค่ะ โอ้ยอยู่ใต้นี่ค่ะ โอ้
เอาไม้มาถมไว้
เขาเอาไม้มาถมไว้ค่ะนี่ค่ะ มองอยู่ข้างนอกนี่มองไม่เห็นเลยนะนี่ค่ะ
อืม
ไปค่ะต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆเหลือตาเขาอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะตรงนี้ สองดอกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ดอกนี้ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ สองค่ะนี่ สามตรงนู้นค่ะ ดูนี่ค่ะน่าคิดว่าอะไรมันตุมๆ เพื่อนๆค่ะ <laughs> นาก็ว่ามันอะไรอุ้มๆอยู่ <laughs> เป็นเห็ด <laughs> โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆ นั่นน่ะตกใจหมดเลยค่ะนี่ ไปค่ะต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆกำลังตะมุตะมิเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ได้แล้วนาว นี่ค่ะ ไปค่ะต่อ เจอนี่ดอกไหมค่ะ กำลังตามไม่เลย ดอกใหญ่ๆนะเห็นเขาตัดขาไปแล้วค่ะ <laughs> มาไม่ทันเขาค่ะ เราก็มาได้ลูกมันแล้วค่ะ <laughs> ลูกมันก็เอาค่ะ สวยอยู่ ไปค่ะต่อ นี่ ดอกเบลอเลย เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเบลอเลยค่ะ นี่ค่ะว้า นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นยัง นี่ เดี๋ยวน่าจะไปตัดขานะ นะคะเพื่อนๆตัดขาเห็ดก่อนค่ะ มันหนัก นี่ค่ะ เห็บก็เยอะนะคะ เพราะว่าฝนแรง เหลืองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกที่เจอเมื่อกี้ค่ะ ดอกก็เลยเลยค่ะ ถุงค่ะ โอ้ยทำหัวหลุดละ ดอกเพิ่นกำลังตะมุตะมิเลยค่ะ นี่กำลังสวยเลย นี่ได้แต่หัวค่ะ นี่นาทำหัก <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ตะมุตะมิมัน อยากนั่งตัดขาช้าๆสวยๆอะค่ะ มันทำไม่ได้แล้วค่ะ เห็บเกาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกใหญ่ที่นาเจอเมื่อกี้ค่ะ ดีด้วยนะคะอืม เลยเลยดอกนี้พอแกงแล้วค่ะ พอแล้วค่ะนี่ดอกนี้ นาเอาดอกนี้ดอกเดียวก็พอแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะเหลืองหน่อยนึง ตัดออกให้หมด สุดยอดค่ะดอกนี้ อยู่ใต้บาดาลเลยอะขาวโจ๊ะโละเลยค่ะนี่ ไปค่ะต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆเดินมาไกลเหมือนกันนะคะใครเห็นบ้างนี่โอ้ย นี่พี่สาวน้องตาดีเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยอย่างงามเลยค่ะนี่ เจ้าหญิงเดนมาร์กได้ค่ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะ มาเริ่มเลยเดี๋ยวค่ะถ่ายรูปก่อนตุ๊บ นี่ค่ะนี่อีกดอกนึงค่ะน้องยังไม่เห็นนี่
หนองมันนี่
เตี้ยค่ะ โอ้ยมันหน่อย ให้พี่สาวตัดขาค่ะ หน้าเต็มแล้วพอแล้วค่ะ มันไม่แอมออกอยู่อย่างนี้นะเห็นไหม
อืมมันออกป่าหญ้าเนาะ
นี่ค่ะ ตัดขา
โอ้แต่มันดอกไม่หนีแล้วมั้ย
ข้างหลังมันยังขาวอยู่ก็ใช้ได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะถ้าหลังยังขาวก็ใช้ได้แต่ถ้าหลังเหลืองมันก็ไม่ใช้ไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ
แล้วแต่คนชอบ
อืม นี่ค่ะเพื่อนๆกำลังอ่อนๆเลยนี่ โอ้ยสามดอกค่ะนี่ หนึ่ง สองค่ะ สามนี่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดขา น่าจะใช่นะคะมันอุ้มๆเนี่ยค่ะ <laughs> ใช่จริงๆด้วยค่ะนี่ นี่ค่ะ หนึ่ง ขาวเจาะเลยค่ะ เขาเอาดอกใหญ่ไปแล้วอ่ะ นั่นค่ะน่าเห็นอยู่ตรงนั้นดอก ค่ะ ไปค่ะต่อ ถ้าจะออกจะออกนะคะ เจอนี่อีกดอก นี่ค่ะ ไปละพอพอค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ ฝากกดเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พามาเก็บเห็ดค่ะวันนี้ ก็พอได้หมานอยู่ค่ะ ได้สองตะกร้า แจกเข้ากลางทางบ้างค่ะ <laughs> พอแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้ว พี่สาวลารออยู่ที่รถ มาปิดคลิปค่ะ ล้นตะกร้าเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ